น่าเชื่อว่าโพสใน
เหนื่อยไหม
เฟซบุ๊กคนจะได้ได้รู้
เหนื่อยไหม
รู้เลยแหละ
ได้ข่าวว่าทำงานหนัก
ไม่
ก็เมื่อวานเธอเหนื่อยจังไง
อ๋อ
เธอเหนื่อยจัง
เออ
มีแบรนด์อยู่ข้างในด้วยจริงแบรนด์อยู่ในถุง
อ๋อแบรนด์พี่บอกมีแฟนอยู่ข้างในด้วยงงแฟนไหนวะ
เสร็จ
พอหรือเปล่าอะไรเงี้ย
บอกแบนแบนจีนบอกอะไรแบน
เสร็จประมาณกี่โมงอะกิน
น่าจะบ่ายค่ะ เพราะวันนี้ fitting กันเยอะมากเลย สิบเก้าคนได้
เล่นเล่นเป็นอะไรบอกได้ไหม
เดี๋ยวก่อนยังไม่รู้เหมือนกัน
ก้อนหิน
เออ
แกแหละ ประมาณบ่ายใช่ไหมจะได้บอกที่เขาถูก
น่าจะบ่ายๆแก่ๆว่า
ผมดูไม่ยาวขึ้นเลยนะ
แอบเล็ม
แอบเล็ม
ไม่ยาวเลยนี่ช่างผมก็เหมือนบอกว่าผมไม่ยาวขึ้นเลยเท่าเดิม
เออ แอบไปตัดไปเนี่ย
เจอพอสยัง
ยัง
มาแล้วเหรอ
ไม่เจอเลยอ่ะ
เอาเล่นกับพอสเหรอ
เออพอสกับ
นี่เล่นกับพอด้วย
อ๋อมาแล้ว มาแล้ว
ไม่มาเหรอ
เล่นกับพอสด้วยเหรอ
อืมพอสพระเอก
พี่มาตั้งแต่หกโมง
เรื่องนั้นนะ
เออ
เอาจริง
จริง
จริง
พี่โพสหากีตั้งแต่กี่โมง
ไม่รู้
ไปละจะไปทำงานละ
ตื่นเจ็ดโมง
นึกว่าไม่ทันแล้วเนี่ย
สอบเสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้วแต่การบ้านยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
ให้พี่แก๊สช่วย
เหลือเฟอร์นิเจอร์อ่ะ
มีอะไรให้ช่วยก็บอกได้นะ
ไม่มันเป็นเขียนแบบ
พี่แก๊สเขาว่างช่วงเนี้ย
เราทำเอง
แล้วเราออกเมืองนอก
เดี๋ยวจับตาตลอด
ใครไม่รู้ว่าพาสปอร์ตมาโชว์
ใคร
แก๊งเนี้ย
เสร็จแล้วนะเสร็จแล้ว
สามสี่ใบเรียงกันใหญ่
เสร็จแล้วจริงๆก็ทำกันเรียบร้อยแล้ว
เห็นแล้ว
เสร็จแล้วเหมือนกัน
เออ
โอ้ย สรุปวันไหน
แต่มันเร็วเนาะทำแบบแป๊บๆเองอะไว
ทำไว้ไปเที่ยวลาวพวกเนี้ย <laughs> ไปเที่ยวลาว
กินรอชั่วโมงเดียวเองอะตั้งสองร้อยคิว
โอ้ยสามชั่วโมง
พี่มีพี่มีรอนานเลยอะ
สามชั่วโมง
รอชั่วโมงเดียวมันรันมันรันตลอดเลยอะ
รัดคิวหรือเปล่า
มาตอนสิบเอ็ดโมงไง
ไปทำที่ไหนแจ้งวัฒนะ
แสดงว่า
แจ้งวัฒนะ
ที่
แจ้งว่า
เร็ว
นั่นน่ะเร็ว
นะง่ายกว่าเออ
เพราะว่าเขามีเยอะ ร้อยกว่าที่มั้งเนาะ เยอะมากเลย
จะจามจะจาม เข้าไหมน้องร้อน
เห็นรูปพี่กินอ่ะพี่กินไปสุโขทัยยัง
ไปแล้ว
โอ้โห
ร้อนไหมอ่ะ
สุดๆอ่ะ
กลางแดดเลยอ่ะ
ไอชฎาแบบว่าพับหูกินลงมาอย่างนี้เลยอ่ะ
หนักไหมเห็นเขาบอกว่า
ครับโห
มันไม่หนักค่ะแต่ว่ามันเจ็บอ่ะเพราะมันแบบ
มันบีบปะ
เขาเอาให้พอดีกับตีนผมเราอ่ะแล้วมันก็เหมือนดันหูเราหัวเราสูงไงมันก็เลยดันหูเรา ใส่ไปใส่มาปวดขมับจ้า
มันบีบ
ดึงอ่ะเออมันบีบบีบหัว
บีบ
ที่จะดูอ่ะ
หมัด
เออสวยสวย
เอ๊ะเอ๊ะรำหลายผืนรำหลายหลาย
สองชุดสองชุด
ใช่ไหม
แล้วก็รำสักพักก็
เห็นในกระทู้เอพันทิปเฉลิมไทยมั้งหรือเฉลิมกรุงเนี่ยเขารูปน้องไปลงด้วย รูปที่น้องอัพอะ ที่ใส่ชุดไทยอะ ที่ไปรำอะเออมีคนบอกว่าสวย
อ๋อเหรอ เอาเขาเอามาจากไหนอ่ะ
ก็จากที่กรีนลงเนี่ย
เอาเหรอ เออใช่กินอารมณ์นั้นอะไรนะ
เออนั่นแหละ
ก็มีคนถ่ายกินก็เลยขอวันนั้นกี้ไม่มีเวลาถ่ายเลยอ่ะ
อืม
แบบรีบมากกลัวแบบกลัวจะย้ายไปอีก location ไม่ทันไง
เออเห็นว่าถ่ายวันแรกอะไรนะวัดช้างล้อม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต่อมาไปวัดใหญ่อะไรวัดใหญ่พระใหญ่อ่ะ
มาจริงๆวันแรกก็ไปวัดช้างล้อมวัดศรีชุม แล้วก็อีกวันวันที่สองไปศรีสัชนาลัย วันที่สามไปศรีสัชนาลัย
ไปเที่ยวแถวนั้นชอบมากเลยสวยมากเขาบูรณะแล้วก็แบบว่าดูแลดีอ่ะ
สวยมากค่ะ แล้ววันที่สี่ ใช่ ก็ดีนะคะฝรั่งเยอะมากแล้ววันอาทิตย์ที่กินลำอ่ะโอ้คนเยอะมากต้องคอยกันคนอ่ะ เยอะมากฝรั่งเอ่ยคนเอ่ยโหเยอะ
เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทย
ก็รำอยู่หลายรอบมากประมาณห้าหกรอบได้
ยากมาก
สวยนะคะ
ยากไหม
ตอนแรกยากพอทำได้มันก็ไม่ยากแล้วไง
ลำผิดบ้างเหรอ เยอะ
เบอร์เบอร์ผิด
ไม่เป็นไรหรอกไม่เหมือนใครไงใส่ชุดไม่เหมือนใครรำท่าไหนก็ได้ไม่มีใครรู้หรอกเนียนเนียน
ไม่แต่ พอเออแต่พอไม่มีใครรู้จริงๆที่เราผิดอ่ะไม่รู้จริงๆบอกว่าเราผิดเห็นป่ะ
ใช่เราผิดเราก็ไม่รู้อีกอะ
ก็อยู่ตรงกลางไงเขาไม่รู้หรอก
เราหน้าสุดเลยอ่ะ
คนเดียวชุดชุดก็ไม่เหมือนใครเขาไม่รู้หรอกเขาคิดว่าเป็นท่าของเรา
ตัวเอกมันก็แบบ
เขารู้ตอนนี้แหละตอนถ่ายคลิปเนี่ย
ก็รู้ตอนนี้ละ
เราที่ใครไปยีเกาหลีบ้าง ทุกคนเลยป่ะอันนี้คืออะไรนี่คืออะไร
พี่ร้อน
อันนี้คืออะไรโลกผม
อะไรนะ
ไปแล้วจะได้เจอกันไหมเนี่ย
เออไปแล้วได้เจอไหม
เขาเขาบอกยังว่าไปถ่ายที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จากที่เขาบอกว่าน่าจะเป็นต่างจังหวัดเหมือนเดิมอ่ะ
จะไม่รู้อะไรเลย
ออกออก
เปล่าเออออกนอกเมือง
ออก ออกนอกเมือง มหาลัยนั้นแน่เลย
มัน
แต่ไม่รู้อาจจะเปลี่ยนที่ก็ได้นะ
ที่ติดภูเขาอะ
ใช่ มันเปลี่ยนที่มันไม่เหมือนกัน
เป็นเทปนานาชาติใช่ไหม
ไม่รู้
ก็เหมือน
เดี๋ยวก็รู้เรื่องอ่ะหลงไปตรงไหนก็รู้เรื่องอ่ะ
มั้งเนี่ยเขาให้ร้องเพลงด้วย
จะรู้อะไรบ้างวะเนี่ย
ไม่รู้ไม่ยอมบอกอะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยวหลงไปตรงไหนก็รู้เรื่องอ่ะ
บอกแค่
เขาให้ทำอะไรบ้าง
เขายังไม่ได้ confirm มาแน่นอนอ่ะ
วันก็ยังไม่ confirm
ยังไม่แน่
วันเดินทางก็ยังไม่
แต่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะ
เออ
แต่ไปทำพาสปอร์ตมาแล้วนะ
ยังไม่แน่แต่
ก็ทำมาแล้วเหมือนกัน
ไปทำมาแล้วนะ
พี่มียังทำเลย
พี่หมิวบอกถ้าไม่ไปพี่จะไปลาว
ก็พันหนึ่งไง ไปดิ
พี่ไปเวียงจันทร์ละ
พี่จูพี่พี่จูบอกว่าทำพาสปอร์ตเสียเงินมาแล้วนะพันหนึ่งถ้าไม่ได้ไปเดี๋ยวจะมาเบิก
เอาทำเหมือนกันพี่ก็ตอบพี่จูแล้วกัน
เออ
เขาไปทำกันมาหมดแล้วนะพี่จูพี่
พูดดังด้วย
ก็ทำมาเหมือนกัน
ดาวเนี่ย เขาว่าเดี๋ยว
พอหมดอายุแล้วอ่ะ
จะเอามาเบิก
ตลกว่ะ
ข้าวกันยังคะ
ยังเลย
ยังเหมือนกัน
จะกินแถวนี้แหละ
เนี่ย
ได้ข่าวว่าที่นี่เปิดตั้งแต่เจ็ดโมง
โมนะ
เขาเปิดร้านตั้งแต่เจ็ดโมง
ไม่นะเขาเปิดแล้วเหรอ
เห็นเขาเปิดตรงนั้นแล้วตรงนี้ข้างนอก
เขาคงเปิดไว้เนาะ
กะว่าจะกินเช้าเย็น
เออเอ้ยฝากบอกคิดถึง
เอ้ย
อะไรนะ
วันนี้มันไปเอาสมุดพกเสร็จบ่ายสอง
สมุดพกโบราณมากเลยอะสมุดพกเฮ้ยสมุดพกไงมันยังมีอีกเหรอสมุด
ก็สมุดพก คนบอก ได้
สมุดพกไงมมปลายไง
มหกไง
อ๋อโอ้
เป็นสมุดพกอยู่
มันไปเอาแล้วไม่รู้มาทันหรือเปล่าบอกให้ฝากบอกพี่กรีนด้วย
เหรอ
สมุดพกเกรด
เห็นมันอยู่ใน WhatsApp เลย
ไม่มีกดหัวแล้วอะ
กินอะไรเปล่าตรงนั้นมีร้านอาหาร
ห้องน้ำก่อนไม่ไหว
ยังไม่ทันกินเลย
มีแซนด์วิช
มาถือไว้ก่อน
ปวดแล้ว
มี
ไหม
จะเก้า
แซนด์วิช
ไม่เป็นไรเข้าห้องน้
โมงแล้ว
จ้า
ร้านน้ำหมดแล้ว
ตดไหมเนี่ยได้เจอ
อ่ะ
ค่ะแอบตดแล้ว
กัน
เออ
ก็ไป
บ๊าย บายรีบไปทำงานแล้ว
fighting fighting